ตั้งแต่ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในกลางทะเลบ่าแบกมารดาก็ ถือว่าเป็นอจินไตยแล้วที่ใครๆยาก จะทำอย่างท่านได้ เอาแค่ว่าในเรือสำเภาที่แตกนั่นแหละ มีสมาชิกกี่คนที่ว่ายอยู่ในทะเล จะคิดอย่างท่านมีกี่คน ซึ่งไม่ใช่ง่ายเลยแต่มีท่านน่ะ คิด ในสถานการณ์ที่เกิดวิกฤตของชีวิต คิดจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะแสวงหาความรู้ที่จะดับทุกข์ ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ด้วยตัวเอง เมื่อรู้แล้วเห็นแล้วพ้นแล้ว ก็จะนำความรู้นำมาถ่ายทอดแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จะได้พ้นทุกข์ไปด้วยกัน คือไม่ไปตามลำพังเท่านั้น จะต้องทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อดับขันธปรินิพพานแล้วท่านไม่มาเกิดนะ เพราะว่าบางแห่งเนี่ยครูไม่ใหญ่ได้ยินว่า เนี่ยเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดใหม่ ถ้าจะไม่ใช่แล้วมั้ง นะจ๊ะ ถ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วต้องไม่มาเกิด คือไปสู่อายตนะนิพพานเลยเพราะท่านแสวงหาความไม่เกิด มาตลอดระยะเวลายาวนาน20 อสงไขยแสนมหากัป และท่านก็สมหวังแล้วสมปรารถนาแล้วคือไม่มาเกิด เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเป็นพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิด แปลว่าต้องไปศึกษาใหม่ นะจ๊ะ เราไม่อยากจะบอกว่าเป็นการกล่าวตู่หรือกล่าวผิดพลาดอะไรหรอกเดี๋ยวจะเจ็บกระดองใจ เพราะฉะนั้นเอาไปศึกษาใหม่ นี่จ้ะมันมีความจำเป็นว่า พุทธประวัติเนี่ยเราเป็นชาวพุทธต้องศึกษา และทุกคนด้วย เราจะต้องเป็นนักเรียนที่ขยันเรียนขวนขวายศึกษาความรู้จะเป็นนักเรียนประเภทหนีเรียนโดดเรียนหรือไม่เรียน อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธ แล้วจะเกิดประโยชน์อะไรในเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำบังเกิดขึ้น คำสอนเป็นสิ่งแทนพระองค์เมื่อท่านพระองค์ดับขันธปรินิพพานไปแล้วและถูกเก็บรักษาโดยพระสงฆ์ แต่เราเนี่ยเป็นชาวพุทธในฐานะเป็นนักเรียนไม่เรียนแล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงสันนิษฐานเอาเหรอ ถ้าสันนิษฐานเอาก็แปลว่าเรากำลังจะเป็นพระพุทธเจ้า เพราะเราสันนิษฐานเอา จะเป็นขึ้นมาอีกหลายๆองค์ทีเดียว เช่น ถ้าไม่ได้บอกว่าท่านไม่ได้ห้ามไม่ให้ดื่มเหล้าเอามีอย่างนี้ด้วยนะ เอาพิลึก พอถามเอาศีลห้า มีกี่ข้อเอาตอบถูกนะถามว่ามี5 ข้อ ก็ถามอะไรมั่ง เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาและสุราเมลัย เอาแค่นี้ครับ ต้องไปเข้าโรงเรียนใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องศึกษากัน ตอนนี้เราศึกษากันมาถึงตอนที่5แล้ว คือตอนแสวงหาโมกขธรรม ในช่วงที่กำลังแสวงหาโมกขธรรมอยู่นั่น ในช่วงนั้นเราก็เอาเวลาไปแสวงหาอย่างอื่นไปก่อน ในหลายวันที่ผ่านมาใช่ไหมจ๊ะ ที่เราจะมาทวนกัน เอาทบทวนนิดหน่อยว่าเมื่อพระบรมโพธิสัตว์ทรงนายชนะและม้ากันทกะ <laughs> กลับคืนพระนครแล้ว แล้วก็ม้ากันทกะ หัวใจล่มสลาย หัวใจล้มเหลว <laughs> เพราะว่าอะไรอาวรณ์เจ้าชายสิทธัตถะ ผู้เป็นสหชาติ แต่ก็มีใจปิติยินดี ในการที่พระองค์จะบวช ได้ออกบวช ไอ้บวชกับอะไรเนี่ยมันคนละอารมณ์กัน <laughs> แต่พอมันผสมกันทำให้ ใจเลยผ่องใสไม่เต็มที่ แล้วก็ไปเกิดเป็นเทพบุตร กันตกะเทวบุตรที่สวรรค์ชั้น ดาวดึงส์ซึ่งท้าวสักกะเทวราชผู้ปกครองภพนั้น ให้ความเกรงอกเกรงใจ มากทีเดียว เพราะว่าโอ้เป็นขนาดเป็นท้าวสักกะยังไม่มีโอกาสไปส่งให้บวชได้แค่ไปรับมวยผมมาเท่านั้นแต่นี่ เอาหลังของตัวนี่นะเป็นพาหนะ ให้พระมหาบุรุษหรือเจ้าชายสิทธัตถะ ขี่บนหลัง ไปออกบวช เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเกรงอกเกรงใจกันนี่นะจ๊ะ <laughs> เรามาทบทวนดูซิว่าม้ากันตกะตอนนั้นอายุเท่าไหร่29เท่ากับพระบรมโพธิสัตว์ และนายชนะนะจ๊ะ ก็29เพราะเป็นสหชาติเกิดมาด้วยกันนะจ๊ะ ทบทวนอีกหน่อยว่าเกาะหางม้าหรือว่านั่งคู่กันไป นั่งบนหลังม้ากันแต่นั่งอยู่ข้าง หลังจากข้างหลัง ใช้ได้ใช้ได้ นี่แสดงว่าเป็นนักเรียนที่ขยันเรียน ไม่หนีเรียนหรือโดดเรียนนะจ๊ะ เอาเป็นว่าก็ส่งกันเป็นเรียบร้อยพระองค์ก็เสด็จไปแคว้นมคธ นะจ๊ะ เอาว่าบวชกันเสร็จเรียบร้อยตัดกันหมดเลย เพราะทรงตระหนักว่าแคว้นมคธเป็นดินแดนของเหล่านักบวช และเจ้าลัทธิต่างๆที่มุ่งแสวงหาโมกขธรรมเหมือนกับพระองค์ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมี ครูบาอาจารย์ที่นั่นนะ ที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับท่านได้ อย่างน้อยก็พอเป็นแนวทางที่ท่านจะไปศึกษาเรียนรู้ต่อไปโดยพระองค์เอง จึงเสด็จมาที่แคว้นมคธ เมื่อเสด็จเข้าไปในพระนคร โอ้โห ชาวเมืองได้เห็นพระสิริโฉม ของมหาบุรุษกายมหาบุรุษที่งดงามมากนะ ก็พากันแตกตื่นทีเดียว กายมหาบุรุษงดงามกว่ากายของเทวดา บนสวรรค์ทั้ง6ชั้น งดงามกว่ากายของพรหม ในรูปพรหม16ชั้น และงดงามกว่ากายของอรูปพรหม อรูปพรหม4ชั้นในอรูปภพ เพราะฉะนั้นเมื่องดงามกว่าเทวดาพรหมรูปพรหมแล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงว่างดงามกว่ามนุษย์ ไอ้ที่ไล่ลงไปแล้วไม่ต้องพูดถึงที่ต่ำลงไปนะจ๊ะ ดังนั้นจึงเป็นที่แตกตื่นเพราะว่ามหาชนที่แคว้นมคธไม่เคยเห็นใครอย่างนี้ คฤหัสถ์ก็เห็นตั้งแต่ พระราชาก็ทั้งมาถึงยาจก นักบวชก็มีมากมาย แต่ก็ไม่งดงามเหมือนพระมหาบุรุษ ที่ถือเพศนักบวชสงบเสงี่ยมสง่างามถือบาตรดินมานะ ก็ชวนกันเลยสะกิดกัน นี่ ดู น่าเลื่อมใสนะ แต่ตอนนั้นพระองค์อายุ นี่กำลังทบทวนดู กำลัง หนุ่มแน่น ทีนี้ก็ราชบุรุษ ข้าราชการ ของพระราชา ก็เห็นด้วย ตาของตัวเองแล้วก็ได้ยินด้วยหูของตัวเองที่ ชาวบ้านชาวเมืองลือกันไปให้แซ่ดเลย ว่าโอ้ช่างสง่างามเหลือเกินเป็นใครมาจากไหนเนี่ยมาทำไมเนี่ย รูปร่างอย่างนี้ทำไมมาเป็นนักบวช ทำไมไม่ครองเพศคฤหัสถ์ เอ๊ะมาบวชได้อย่างไรอะไรต่างๆก็คุยกัน ดูสงบเสงี่ยมสง่างามแตกต่างจากนักบวชทั้งหลายนะจึงนำความเข้าไปกราบทูลพระเจ้าพิมพิสาร พระราชาผู้ปกครองแคว้นมคธ ให้ทรงทราบว่า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท มีนักบวช ท่านหนึ่ง รูปร่างหน้าตาน่าเลื่อมใส มาเที่ยวขออาหารในพระนคร เนื่องจากข้าพุทธเจ้าเนี่ยไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน เช่นเดียวกับชาวเมืองเหมือนกัน ข้าพเจ้าก็เลยไม่ทราบว่าจะเป็นเทวดา หรือว่ามนุษย์แต่ว่าอยู่ในเพศนักบวชหรือว่าจะเป็นอมนุษย์ก็ที่ไม่ใช่มนุษย์แต่ก็ไม่ใช่เทวดาหรือว่าเป็นนาคแปลงมา หรือว่าเป็นครุฑ แปลงมากันแน่ ข้าพุทธเจ้าไม่ทราบเลยพระเจ้าค่ะ พระเจ้าพิมพิสารบอก เอางี้พวกเจ้าลองไปสังเกตดูนะต้องเป็นคนช่างสังเกต ไปสังเกตดูตอนที่เมื่อรับบิณฑบาตเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าหากว่านักบวชท่านผู้นั้นเป็นเทวดา ก็จะต้องเหาะไปในอากาศ แต่ถ้าเป็นมนุษย์แล้วก็ จะต้องเดินทางกลับออกไปทางประตูที่เข้ามา แต่ถ้าเป็นอมนุษย์ก็จะแวบหายตัวไปเลย หรือถ้าจะเป็นนาคก็จะดำดินวุบ ลงไป ถ้าเป็นครุฑก็จะบินไป นี่คือสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายจะต้องไปสังเกต ราชบุรุษก็ รับสั่งพระกระแสรับสั่งแล้วก็ออกไปเลย ไปดู เดินตามไป กล้องก็จับภาพพระมหาบุรุษ ว่า เมื่อท่านได้รับอาหารพอประมาณแล้ว ก็ เสด็จออกจากพระนคร ก็ไปทางประตูนี่แหละ ก็ถึงก็รู้อ้าวนี่มนุษย์ที่ออกทางประตู ไปแสวงหาที่รื่นรมย์ ที่สงบ เพื่อจะเตรียมขบฉันภัตตาหารในบาตร เมื่อพบแล้ว ก็ นั่ง ประทับ นั่ง พิจารณาอาหารในบาตรที่เจือก็หลายอย่าง เป็นอาหารรวมมิตร อาหารสหประชาชาติ ซึ่งพระองค์ไม่เคยเสวยอย่างนี้มาก่อนเลย อยู่ในวังนี่มีแต่ของสุขุมารชาติอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย นี่ แก้วมังกรยังอร่อยเลย <laughs> พอเห็นครับโอ้ เกิดปฏิกูลสัญญา แทบจะอาเจียนออกมาทันที แต่ในพุทธวจาพระโอษฐ์ที่ครูวิใหญ่เคยอ่านนั้นออกมาเลยไม่ใช่แทบจะ ออกมาก่อนเลย แต่ก็ ร่างกายมนุษย์ก็คือมนุษย์ธรรมดา ที่จะต้องมีอาหารเป็นพลังงาน อาหารจะต้องเป็นทุกสิ่งของร่างกาย ไปเป็นคิ้วไปเป็นลูกในตาไปเป็นจมูกเป็นปาก เป็นใบหูเป็นหน้าเป็นเส้นผมเป็นทั้งเนื้อทั้งตัวคือเป็นทุกสิ่งของร่างกาย จะเป็นพลังงานอย่างสำคัญทีเดียวเพราะนั้น ยังไงก็ต้องขบฉัน แม้ดูเข้าไปแล้วจะเกิดความรู้สึกเช่นนั้นอยากจะเอาออกมากจะเอาเข้า เอามากกว่าที่จะเอาอาหารเข้าไป แต่พระองค์ก็ประทานโอวาทให้กับตัวเองให้พระองค์เองว่า สิทธัตถะ ท่านนำบังเกิดในขัตติยสกุล เคยบริโภคแต่อาหารที่ประณีต เมื่อท่านออกบวชแล้วเนี่ย ทำไม ไม่ทำความรู้สึกว่า ตัวท่านเองเนี่ยเป็นบรรพชิตเป็นนักบวช การเป็นนักบวชจะไปหาอาหารที่ปราณีตตามใจชอบมันไม่ได้ จะให้ได้เหมือนอยู่ในวังคงไม่ได้หรอก นี่นะจ๊ะ เมื่อให้ว่าตัวเองเสร็จแล้วก็ทรงขบฉันอาหารโดยปราศจากความรังเกียจ และตอนที่ผ่านมาครูไม่อยากก็ยกตัวอย่าง สมมติพระบิณฑบาต ไปถึง บ้านโยมผู้ใจบุญที่ก็ตั้งโรงทานข้างหน้า เขาก็ปั้นข้าวเหนียวหรืออะไรต่างๆหรือเอาข้าวทัพพีตัก จะใส่บาตร แล้วก็ มี ส้มตำอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอานะไม่ใช่ ไม่เอา จะเอาข้าวผัดอเมริกัน จะเอาแฮมเบอร์เกอร์ ได้ไหม ไม่ได้ จะเอาพิซซ่า อย่างนี้มีสิทธิ์อด นี่ มีสิทธิ์อดไปถึงเฮ้ยงี้ไม่ได้นะ <laughs> ไม่เอาไม่เอา <laughs> นี่ท่านสอนตัวเองเห็นไหมจ๊ะว่า เป็นนักบวชนี่ ต้องยินดี ในสิ่งที่โยมให้มา เพราะกว่าก็จะหามาได้นี่มันลำบาก ก็ให้เราก็เกิดศรัทธาอยากได้บุญ แล้วก็อยากส่งเสริมสนับสนุนให้นักบวชทำความดีไปบำเพ็ญสมณธรรม จะได้มีส่วนแห่งบุญตรงนี้และนักบวชก็จะได้สมปรารถนาบรรลุวัตถุประสงค์ของการมาบวชในคราวนี้ แล้วก็เผื่อเราจะได้ฟังธรรมด้วย มีความรู้จากคำสั่งสอนท่านจะได้ ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเป็นอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันได้ ทรงขบฉันอาหารโดยปราศจากความรังเกียจ เมื่อพระมหาบุรุษ เสวยอาหารมื้อแรกในแคว้น ในเมืองราชคฤห์เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วนี่ พระเจ้าพิมพิสารก็ ทรงนำข้าราชบริพารเข้าไปเฝ้าเลยเพราะว่าราชบุรุษเข้าไปกราบทูลท่านออกทางประตู แปลว่าต้องเป็น มนุษย์นี่เพราะฉะนั้นพระองค์มาเลยนำข้าราชบริพารมาก็ เดินตามไปเข้าเฝ้า ก็คือเข้าไปหานักบวชนั้นเพราะยังไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ในฐานะเราเป็นผู้ปกครอง เมื่อมีนักบวชที่ มีสิริโฉมงดงามขนาดนี้ต้องไปดู ให้เห็นกับตา ก็คอยดูจนกระทั่ง พระมหาบุรุษเสวยอาหารมื้อนั้นเสร็จแล้ว บ้วนปากอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าพิมพิสารก็เข้าไป พูดคุยกัน ถามประวัติความเป็นมา ของพระมหาบุรุษ ว่าท่านเป็นใคร ท่านมาจากไหน ทำไมอยู่ในเพศอย่างนี้ มีวัตถุประสงค์อะไรของการบวช ก็จะถามเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ แล้วมีสุขดีอยู่หรือ ในการเป็นนักบวช ก็ อย่างนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ว่าในนี้เขาเขียนมานี่ ในการพูดคุยกันแต่ว่าครูผู้ใหญ่สรุปเอาคำที่เขาคัดมาดีกว่า เมื่อพระเจ้าพิมพิสารนั่งอยู่ เข้าไปไต่ถาม พระคุณเจ้ายังหนุ่มแน่น เพิ่งจะผ่าน ปฐมวัยมาเมื่อไม่นานนี้ มีผิวพรรณผุดผ่อง เหมือนกับสัตว์สุขุมารชาตินะ เนี่ย ตกลงว่าท่านเป็นใคร อาจารย์ศีรษะก็เล่าเรื่องราวให้ฟังหมดสรุปหมดว่าออกบวชเพื่อจะแสวงหาทางพ้นทุกข์ แต่พระเจ้าพิมพิสารนั้นไม่เข้าใจนะ เสียดาย ว่า เป็นลูกกษัตริย์ที่มาบวชเนี่ยเสียดาย บอกเอางี้ก็แล้วกัน ท่านก็เป็นกษัตริย์ เป็นองค์รัชทายาทที่จะครองกรุงกบิลพัส เราก็ เป็นผู้ปกครองแคว้นมคธ เอางี้ ข้าพเจ้าจะแบ่งสมบัติ พร้อมทั้งแว่นแคว้นเนี่ย ให้พระองค์ครึ่งหนึ่ง เราแบ่งกันคนละครึ่ง มาช่วยกันปกครองดูแลไพร่ฟ้า ร่มเย็นเป็นสุขดีกว่า อย่าเป็นเลย นักบวชนะ มันจะไปได้อะไรเป็นนักบวช ส่วนมาเป็นพระราชาปกครองกันดีกว่า แล้วก็ลองนึกถึง พระมหาบุรุษนะจ๊ะ ว่าไอ้ตอนอยู่กรุงกบิลพัสไม่ต้องแบ่งเลย คือปกครองกันทั้งเมือง ทั้งแว่นแคว้น แบ่งอย่างนี้ท่านเอาไหม ก็นั่นยังเต็มๆแล้วก็ อีก7 วันก็จะได้สมบัติจักรพรรดิอยู่แล้ว ซึ่งมันยิ่งกว่าแคว้น ราชคฤห์อะไรเดียว แคว้นมัลละใช่ไหมจ๊ะ
กรุงกบิลพัสดุ์แคว้นสักกะครับ
ไม่ใช่ ราชคฤห์เนี่ย
เอาแคว้นมคธครับผม
เอาแคว้นมคธแคว้นมคธ นี่นะจ๊ะ ก็ชวนมันมาปกครองร่วมกัน แต่พระมหาบุรุษก็ตรัสยืนยันในปณิธานเดิมว่า ธรรมภาพ ไม่ปรารถนากามสุข จึงออกจากราชตระกูลมาบวชเป็นบรรพชิต เพราะเห็นโทษในกาม เห็นการออกบวชเป็นทางเกษม ไม่มีเครื่องพันธนาการของชีวิต จึงออกบวชเพื่อบำเพ็ญเพียรหาทางหลุดพ้นจากทุกข์ ที่ออกบวชเนี่ยก็ไม่ได้มีความกลุ้มอกกลุ้มใจอะไร ออกมาด้วยความบันเทิงแต่เห็นโทษภัย ในเรื่องของกามสุข เห็นว่าเป็นหนทางที่แคบก็วนเวียนวันๆก็อยู่แค่นั้นแหละ บุตรภรรยาข้าราชบริพาร ปกครองทรัพย์สินเงินทองชีวิตก็มีอยู่แค่นั้นเองแต่ในใจก็ยังเป็นทุกข์อยู่ แม้ที่นอนเนี่ยจะสวยสดงดงามแค่ไหน ปูลาดด้วย ของนุ่ม แล้วก็มีการบรรเลงขับร้อง ของสนมนางในก็ตาม แต่ว่าใจเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นสุข มันก็มีทุกข์อยู่ในใจ ก็เป็นทุกข์แบบพระราชานั่นแหละแบบพระราชทายาทแบบผู้ครองเรือนนั่นแหละ ฉะนั้นก็ออกบวช พระพุทธเจ้าพิมพิสารทรงทราบมโนปณิธานยิ่งใหญ่เช่นนั้น จึงตรัสว่า หากท่านได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ขอเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นแหละ ขอให้พระองค์ เป็นสัจจวาจาเลย ว่าได้โปรดเสด็จมาเพื่อเทศนาโปรดข้าพเจ้าก่อน ข้าพเจ้าอยากฟังธรรม จากพระองค์ ผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันใดที่ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอได้โปรดเสด็จมา ให้พระองค์ ยืนยันเป็นสัจจวาจา พระมหาบุรุษเห็นว่าเป็นเรื่องไม่ยาก เพราะเรื่องนี้ก็ต้องทำอยู่แล้ว แล้วก็ เห็นว่า พระเจ้าพิมพิสารก็ เป็นผู้ที่จิตใจอ่อนโยนมีเมตตา แล้วก็มีความตั้งใจดี จึงรับปฏิญญา มาแน่ ถ้าได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เมื่อพระมหาบุรุษรับปฏิญญาแล้วเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารก็สบายใจ คือกลัวว่า บรรลุแล้วจะไปเลยอะไรต่างๆ ก็เสด็จกลับพระราชนิเวศสบายพระทัยไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ตอนนั้นน่ะเรากำลังมาถึงตอนว่า ท่านแสวงหาโมกขธรรมเนี่ยเพิ่งจะมาเป็นชาตินี้เหรอ ก็ไม่ใช่ การแสวงหาทางหลุดพ้นเนี่ย ท่านทำอย่างต่อเนื่อง และการแสวงหาธรรมของท่านนี่ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลย คือ อยากได้ความรู้ ที่ จะมาสอนตัวเองให้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์หรือดับทุกข์ได้ ท่านอยากได้ความรู้ อีตรงเนี้ย อย่างนี้มาต่อเนื่องกันมาทุกชาติเลย แล้วเราก็ยกตัวอย่างมาชาติหนึ่ง ซึ่งเราก็เล่าไม่จบกันสักทีหนึ่งเนี่ย